ขนมเบื้องไทยโบราณหนึ่งร้อยสิบห้าปีแบบไม่มีครีมครับผม ร้านสรินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูครับจริงๆอ่ะมาจากสมัยคุณยายทวดแล้วเปิดมาประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าปีแล้วครับเราเป็นรุ่นที่สี่จริงๆเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณยายทวดอ่ะแกขายขนมมาหลายอย่างแต่ปรากฏว่าขนมเบื้องเนี่ยขายดีที่สุดก็เลยลดเหลือขายขนมเบื้องอย่างเดียวเลยจุดเด่นเลยนะครับถ้ามองในส่วนของ product เนี่ยก็เป็นของตัวแป้ง กับตัวไส้เราคงวิธีการทำแบบโบราณที่สุดนะครับไม่มีการปรับปรุงกระบวนการเลยยังใช้คนในการทำอยู่เลยครับไม่มีการใช้เครื่องจักรอนุรักษ์วิธีการแบบโบราณมาตลอดนะครับ ถ้าเป็นตัวเอกลักษณ์ signature ตัวนี้คือตัวแผ่นใส่ไข่เลยเราจะทำแบบใหญ่ๆนะครับแล้วค่อยมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีหนึ่งจะแผ่นใหญ่ใส่ไข่นะครับมีแค่สองไส้ตั้งแต่สมัยโบราณถึงปัจจุบันเลยมีแค่หวานกับเค็มนะครับผม ในส่วนของไส้หวานเนี่ยเราจะใส่ในส่วนของฝอยทองกับมะพร้าวแก้ว ของไส้เค็มเนี่ยจะมีในส่วนของมะพร้าวผัดหน้ากุ้งคล้ายๆกับหน้ากระฉีกแล้วก็โรยด้วยผักชีต้นหอมขนมเบื้องจริงเรามีสองแบบเนื้อแบบบางกรอบกับแบบใส่ไข่ที่เห็นไข่เป็นฟองๆเนี่ยตัวไข่จะเป็นท็อปปิ้งเอามาผสมกับน้ำตาลนะครับละเลงหน้าแป้งก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องอีกทีหนึ่งจะได้ความหวานมันอีกแบบหนึ่งครับ ขนมเบื้องร้านเราก็ที่เห็นก็คือหนึ่งไส้เยอะ สองก็คือจะกรอบนะครับ ไอ้มะพร้าวสีแดงๆนะครับก็คือมะพร้าวผัดกับหน้ากุ้งผัดกับเครื่องเทศนะครับเป็นส่วนผสมของพวกสมุนไพรของไทยโบราณ สิ่งที่ลูกค้าจะบอกกันปากต่อปากก็คือไส้เค็มจะไม่เหมือนที่อื่นถ้าไส้หวานจะบอกเรื่องของหวานน้อยในส่วนของราคานะครับขนมเบื้องบางกรอบชิ้นละห้าบาทนะครับในส่วนของขนมเบื้องใส่ไข่ชิ้นละสิบห้าบาทนะครับผม อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากคือเรื่องของการใส่ใจในการทำขนมเบื้องเพราะว่าพิถีพิถันทุกขั้นตอนอย่างเช่นการละเลงเนี่ยไฟต้องได้ไฟต้องแรงนะครับพนักงานก็จะแบบว่า ร้อนนิดนึงแต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันทำให้ขนมอร่อยดังนั้นการทำตัวขนมเบื้องเนี่ยต้องใส่ใจมากๆเลยเรื่องไฟ จริงๆกรรมวิธีพิเศษนะครับของเราบอกตรงๆไม่มีเลย เราแค่อนุรักษ์วิธีการโบราณทั้งหมดไม่ได้ตัดขั้นตอนอะไรออกเลยแค่เราคงมันไว้ให้เหมือนเดิม ถ้านิยามร้านเราให้จำง่ายๆเลยเป็นขนมเบื้องไทยโบราณหนึ่งร้อยสิบห้าปีแบบไม่มีครีมครับผม สำหรับผู้ชมนะครับที่อยากจะมาที่ร้านเรานะครับก็ถนนเบื้องเราเปิดอยู่ที่ถนนเทิดไทยระหว่างซอยเทิดไทยสิบแปดกับเทิดไทยยี่สิบอยู่ใต้สะพานตลาดพลูเลยนะครับหน้าป้ายรถเมล์หน้าตลาดรัชดาภิเษกนะครับ สามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้เนาะถ้าช่วงสถานการณ์ปกติเปิดประมาณเก้าโมงเช้าถึงห้าทุ่มครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับตอนนี้เรามีบริการ Delivery ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE MAN นะครับสามารถค้นหาคำว่าสรินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูได้เลยครับมีหลายสาขานะครับลอง search ดูครับ